สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ สถิติหวยออกวันจันทร์ที่ตรงกับวันที่ 16 ธันวาคม มีแค่ 5 ครั้ง ในรอบ 32 ปี เลขเด็ดลุ้นรวยงวดนี้ พรุ่งนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมกันแล้ว เชื่อว่าคอหวยและผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ต่างก็กำลังมองหาแนวทางเลขเด็ดเลขดัง เพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็มีแนวทางจากสถิติหวยออกวันจันทร์ ซึ่งตรงกับวันที่ 16 ธันวาคม มีแค่ 5 ครั้งในรอบ 32 ปี ซึ่งมีเลขดังนี้ค่ะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2562 รางวัลที่ 1 529924 เลขท้าย 2 ตัว 97 เลขหน้า 3 ตัว 138043 เลขท้าย 3 ตัว 555665 งวดประจำวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2556 รางวัลที่ 1 341767 เลขท้าย 2 ตัว 79 เลขท้าย 3 ตัว 111 228 742 826 งวดประจำวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2545 รางวัลที่ 1 019682 เลขท้าย 2 ตัว 67 เลขท้าย 3 ตัว 075 312 616 849 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2539 รางวัลที่ 1 593856 เลขท้าย 2 ตัว 44 เลขท้าย 3 ตัว 381 438 608 755 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2534 รางวัลที่ 1 7241436 เลขท้าย 2 ตัว 88 เลขท้าย 3 ตัว 597 613 667 717 อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์เป็นเศรษฐีต้อนรับปีใหม่กันทุกคนนะคะ